ไปต่อที่อันซีนครับอยู่ที่เพชรบุรีถนนสายคลองโคนชะอำนะครับไปเห็นที่นี่แล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่ได้ไปครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเราถ่ายภาพมุมสูงให้ดูเลยนะครับแต่ว่าถนนเส้นนี้ใครขับไปเขาจะเห็นภาพแบบนี้ครับนาเกลือเปลี่ยนสีหลายคนไม่เคยเห็นนะ
อืม
คุณกุ๊กกุ๊กไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
นี่มันเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ก่อนที่เป็นเกลือขาวๆให้เราได้บริโภคกันเนี่ย
โอ้ ค่ะ
แวบแรกมองไปนึกว่าถาดหม้อแกง
เออเหมือน
ที่เพชรบุรี
มุมสูงใช่เนาะ
ใช่เลยนะฮะแต่ว่านี่คือนาเกลือครับที่อยู่สองข้างทางถนนเลียบชายทะเลที่ถนนสายคลองโคนไปจนถึงชะอำเลยนะครับสายนี้เป็นเส้นทางที่ขับรถชมวิวตามธรรมชาติได้อย่างสวยงามครับแล้วก็จะเห็นวิถีชีวิตอันนี้เขาเรียกว่าอันซีนจริงๆนะคนที่หาบเกลือแบกเกลือเห็นตลอดสองข้างทางเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตเกลือสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับนาเกลือมีหลายสีสันนะครับเพราะว่ามันค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตั้งแต่สีชมพูสีส้มสีแดงสีม่วงอ่อนสีน้ำตาลน้ำเงินเข้มก็มี
อืม ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นพื้นที่บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับช่วงที่ฝนตกทำให้นาเกลือเนี่ยมีน้ำขังเพื่อรอการระเหยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนสีสันของนาเกลือหลากหลายสีอย่างที่เราเห็นกันก็เป็นอันซีนเพชรบุรีเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าไปสัมผัสครับ